การจัดอันดับเลโก้ที่ต่อยากที่สุดนั้น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคน บางคนอาจจะมองว่าชุดที่มีชิ้นส่วนเยอะที่สุดคือยากที่สุด เพราะใช้เวลานานและน่าเบื่อ ในขณะที่บางคนมองว่าชุดเทคนิคที่มีกลไกซับซ้อนนั้นยากกว่าแม้จะมีชิ้นส่วนน้อยกว่าก็ตาม นี่คือ สิบ อันดับเลโก้ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ว่ามีความท้าทายและต่อยากที่สุด โดยผสมผสานทั้งในแง่ของจำนวนชิ้นส่วน ความซับซ้อนของกลไก และความอดทนในการต่อครับ สิบ LEGO Art World Map รหัส สามหนึ่งสองศูนย์สาม จำนวนชิ้นส่วน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ชิ้น ชุดนี้ครองสถิติมีชิ้นส่วนเยอะที่สุดในปัจจุบัน แต่ความยากของมันไม่ได้อยู่ที่เทคนิคการต่อที่ซับซ้อน แต่อยู่ที่ความอึดและการใช้เวลาอย่างแท้จริง ชิ้นส่วนเกือบทั้งหมดเป็นหมุดกลมหนึ่งคูณหนึ่งที่คุณต้องนั่งปักลงบนแผ่นเพลทขนาดใหญ่ทีละชิ้น ตามคู่มือเป็นการทดสอบความอดทนขั้นสูงสุด เก้า LEGO Technic Bugatti Chiron รหัส สี่สองศูนย์แปดสาม จำนวนชิ้นส่วน สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น นี่คือตัวแทนของความยากสายเทคนิค แม้ชิ้นส่วนจะไม่ถึง สี่พัน ชิ้น แต่ความซับซ้อนอยู่ที่กลไกภายใน โดยเฉพาะการประกอบชุดเกียร์ แปด สปีดที่ใช้งานได้จริง สลับเกียร์ได้ เชื่อมต่อกับเครื่องยนต์ วี สิบหก ที่ลูกสูบขยับได้ การเดินสายกลไกให้ถูกต้องถือว่าท้าทายมาก แปด LEGO The Lord of the Rings Barabador รหัส หนึ่งศูนย์สามสามสาม จำนวนชิ้นส่วน ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชิ้น ชุดใหม่ที่เพิ่งออกมา แต่ได้รับการพูดถึงเรื่องความซับซ้อนทันที ความยากอยู่ที่การออกแบบหอคอยที่ไม่สมมาตร และเต็มไปด้วยเทคนิคการต่อขั้นสูง เพื่อเก็บรายละเอียดอันมืดมนของหอคอยแห่งมอร์ดอร์ เจ็ด LEGO Technic Ferrari Daytona เอส พี สาม รหัส สี่สองหนึ่งสี่สาม จำนวนชิ้นส่วน สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ชิ้น ยกระดับความยากจากบุกติขึ้นไปอีกขั้น ชุดนี้ไม่เพียงแต่มีชุดเกียร์ แปด สปีด และเครื่องยนต์ วี สิบสอง ที่ซับซ้อนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงกลไกประตูแบบปีกผีเสื้อ หรือ Butterfly Doors ที่ต้องประกอบให้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถือเป็นหนึ่งในจุดสูงสุดของความซับซ้อนในสายซุปเปอร์คาร์ของเทคนิค หก LEGO Star Wars ยู ซี เอส เอ ที เอ ที รหัส เจ็ดห้า สามหนึ่งสาม จำนวนชิ้นส่วน หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ชิ้น ความท้าทายของชุดนี้คือ วิศวกรรมโครงสร้าง การสร้างโมเดลขนาดใหญ่ที่ต้องยืนสี่ขาอย่างมั่นคง และยังต้องออกแบบให้ขาทั้ง สี่ สามารถขยับและโพสท่าได้โดยไม่ล้ม ต้องใช้สมาธิสูงมากในการประกอบส่วนขาและลำตัวให้แข็งแรง ห้า LEGO Technic Liebherr Crawler Crane แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ รหัส สี่สองหนึ่งสี่หก จำนวนชิ้นส่วน สองพันแปดร้อยแปดสิบสาม ชิ้น อย่าให้วำจำนวนชิ้นส่วนที่ดูน้อยนิดหลอกคุณ นี่คือหนึ่งในชุดที่ซับซ้อนที่สุดในแง่ของการทำงาน หรือ functionality ความยากอยู่ที่การติดตั้งมอเตอร์ หก ตัว และกล่องควบคุม หรือ Hubs สอง ตัว เพื่อควบคุมการทำงานของเครน ผ่านแอป Control Plus รวมถึงการร้อยสายสลิง และประกอบตุ้มถ่วงน้ำหนักให้สมดุล สี่ LEGO Star Wars ยู ซี เอส Millennium Falcon รหัส เจ็ดห้าหนึ่งเก้าสอง จำนวนชิ้นส่วน เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชิ้น ชุดนี้ถูกขนานนามว่า ซับซ้อนอย่างน่าทึ่ง ความยากไม่ได้มีแค่ขนาดที่ใหญ่โตเท่านั้น แต่คือการสร้างโครงภายในที่แข็งแรง เพื่อรับน้ำหนักชิ้นส่วนทั้งหมด และการเก็บรายละเอียดภายนอก ที่เรียกว่า greebling ซึ่งใช้ชิ้นส่วนเล็กๆจำนวนมหาศาล มาประกอบกันให้ดูสมจริง สาม LEGO Icons Colosseum รหัส หนึ่งศูนย์สองเจ็ดหก จำนวนชิ้นส่วน เก้าพันสามสิบหก ชิ้น หาก World Map คือความน่าเบื่อ นี่คือการทดสอบความอดทนขั้นสุด ความยากของโคลอสเซียมคือการต่อซ้ำๆ คุณต้องต่อส่วนโค้งของอัฒจันทร์ที่มีหน้าตาคล้ายกัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นร้อยๆ ขั้นตอน การรักษาสมาธิไม่ให้เบื่อหรือต่อผิดพลาด คือความท้าทายหลัก สอง LEGO Icons Titanic จำนวนชิ้นส่วน เก้าพันเก้าสิบ ชิ้น นี่คือการสร้างที่ยิ่งใหญ่ ด้วยความยาวกว่า หนึ่งจุดสามห้า เมตร ความยากอยู่ที่ขนาดมหึมา และการประกอบที่แบ่งออกเป็น สาม ส่วน ซึ่งภายในมีรายละเอียดห้องต่างๆ ซ่อนอยู่ การประกอบชิ้นส่วนเล็กๆจำนวนมากเข้าด้วยกัน ให้เป็นเรือยักษ์ที่มั่นคงและสวยงาม ถือเป็นโปรเจกต์ที่ต้องใช้ทั้งเวลาและสมาธิมหาศาล หนึ่ง
LEGO Icon Eiffel Tower
รหัส หนึ่งศูนย์สามศูนย์เจ็ด นี่คือชุดเลโก้ที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา เกือบ หนึ่งจุดห้า เมตร ความยากของมันคือ การผสมผสานระหว่างขนาด ความซ้ำซ้อน และความแม่นยำ คุณต้องประกอบโครง หรือที่เรียกกันว่า lattice work ที่ดูคล้ายกันซ้ำๆ แต่ต้องแม่นยำในทุกจุด เพื่อให้โครงสร้างทั้ง สี่ ขา สามารถประกอบรวมกันที่ด้านบนได้อย่างสมบูรณ์ และตั้งตรงโดยไม่บิดเบี้ยว ถือเป็นสุดยอดความท้าทายที่ต้องใช้ความอดทนและสมาธิสูงสุด